สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันนะคะ สุภาษิตหมายถึงคำที่พูดออกมาไม่ว่าจะเป็นทำนองสำนวนโวหารที่มีความหมายที่ดี คนไทยส่วนใหญ่มักจะหยิบยกคำสุภาษิตมาเป็นตัวอย่างในการอบรมสั่งสอนลูกหลาน หรือบางครั้งก็ใช้เพื่อแสดงเปรียบเทียบประกอบการสนทนา ส่วนสำนวนก็จะหมายถึงโวหารทำนองพูด ถ้อยคำที่เรียบเรียงเป็นลักษณะความหมายเชิงอุปมาเปรียบเทียบ ไม่แปลความหมายตามตัวอักษร เวลาฟังแล้วมักจะไม่ได้ความหมายของตัวมันเอง ต้องนำไปประกอบเรื่องหรือเหตุการณ์จึงจะได้ความหมายที่เป็นคติเตือนใจ เช่นเดียวกับคำที่เป็นสุภาษิตนั่นเองค่ะ คำพังเพยหมายถึงคำที่เรียบเรียงขึ้นมาเป็นความหมายกลางๆ ไม่เน้นการสั่งสอนแต่แฝงไปด้วยคติเตือนใจ มีข้อสะกิดใจให้นำไปปฏิบัติได้ เนื้อหาของใจความนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความดีเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าสำนวน เราลองมาทายสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่สำนวนที่หนึ่งกันเลย เอ ภาพนี้สำนวนอะไรนะ สำนวนนี้ก็คือกระต่ายหมายจันทร์นั่นเอง ความหมายของกระต่ายหมายจันทร์ก็คือผู้ชายที่หมายปองหญิงที่สูงศักดิ์ฐานะดีกว่าตนเองนั่นเองค่ะ เราไปลุยกันที่สำนวนที่สองกันเลย ภาพนี้สำนวนอะไรนะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนนั่นเอง ความหมายของสำนวนขี่ช้างจับตั๊กแตนก็คือลงทุนมากแต่ผลกำไรได้นิดเดียว เรามาลุยสำนวนที่สามกันต่อเลย เอ สำนวนอะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตัก นั่นก็คือสำนวนไก่ได้พลอยนั่นเอง ความหมายของสำนวนไก่ได้พลอยก็คือการที่ได้รับของมีค่าแต่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งนั้นๆ สำนวนสุดท้ายแล้วไปกันเลย สำนวนอะไรอีกนะ สำนวนนี้ก็คือเฆี่ยนเสือให้วัวกลัว ความหมายก็คือทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเสียขวัญหรือเกรงขามนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ทายถูกกันกี่สำนวนเอ่ย และอย่าลืมกลับไปทบทวนสำนวนกันเยอะๆนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ